แน่นอน ด้านล่างนี้คือสตรองหุเปิดคลิป YouTube แบบเข้มข้นสำหรับวิดีโอที่สร้างจากเรื่อง Thai Festivals A Story of Color and Spirit ที่เขียนในสไตล์ซึ้งลึกลับและเต็มไปด้วยปมครอบครัว พร้อมด้วย Call to Action แบบแนบเนียนในจุดที่ความสงสัยเริ่มก่อตัวในเนื้อเรื่อง แผ่นป้ายบอกฉากลำโพงที่มีสัญลักษณ์คลื่นเสียงสามเส้น หุเปิดคลิปเศร้า ในค่ำคืนยี่เป็งที่งดงามที่สุดของปี มีหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งเงียบอยู่ริมแม่น้ำกว่า ยี่สิบ ปี รอใครบางคนที่หายไปจากชีวิตเธอโดยไม่มีแม้แต่คำลา แต่ในคืนนี้ใครบางคนกำลังจะเดินเข้ามาพร้อมกับความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป หูฟัง เด็กหนุ่มจากกรุงเทพผู้มาเพียงเพื่อถ่ายภาพกลับต้องค้นพบว่า ชื่อของเขา คือชื่อเดียวกับผู้ชายที่หญิงชราคนนั้นเฝ้ารอมาทั้งชีวิต เขาเป็นใครกันแน่ แล้วชายลึกลับที่ยืนมองโคมลอยในเงามืดคือใคร ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านใน ถ้าอยากรู้ว่าความลับในค่ำคืนนั้นคืออะไร แล้วทำไมโชคชะตาจึงพาทุกคนกลับมาเจอกันในงานยี่เป็งเพียงปีเดียวนี้ ชี้มือไปทางขวาดูต่อให้จบ เพราะทุกนาทีของเรื่องนี้เต็มไปด้วยคำตอบที่คุณคาดไม่ถึง และถ้าคุณชอบเรื่องราวที่อบอุ่นลึกซึ้งและมีปมให้คิดตามแบบนี้ กด subscribe ช่องนี้ไว้เลยและคอมเมนต์ไอเดียของคุณ ว่าคุณเชื่อในโชคชะตาหรือไม่ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ข้อความนี้จะช่วยสร้างอารมณ์ลึกลับดึงดูดคนดูตั้งแต่ต้น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากดูต่อเพื่อหาคำตอบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ซี ที เอ ถูกฝังไว้อย่างเป็นธรรมชาติในช่วงที่ Suspense เริ่มต้นของเรื่อง หากคุณต้องการฉากเปิดแบบเสียงบรรยายพร้อมภาพบอกได้นะครับผมสามารถช่วยร่างสคริปต์บรรยายแบบเสียงภาคให้ได้ด้วย ในค่ำคืนหนึ่งที่หมอกบางปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆใจกลางจังหวัดเชียงราย เสียงกลองแตรโบราณดังแว่วมาแต่ไกล เป็นสัญญาณว่าเทศกาลยี่เป็งได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แสงโคมลอยนับร้อยลอยขึ้นสู่ฟ้า ลอยสูงขึ้นไปเหมือนพาเอาความหวังและคำขอพรของผู้คนไปกับสายลมเย็นของฤดูหนาว แต่ในกลุ่มคนมากมายที่ร่วมงานในคืนนั้น มีหญิงชราผู้นั่งเงียบๆอยู่ริมแม่น้ำกก เธอชื่อยายคำ ดวงตาของเธอมองหาใครบางคนในฝูงชน ทุกปีเธอมาที่นี่ จุดโคมลอยดวงเดิม ขอพรเดิม รอใครบางคนที่สัญญาว่าจะกลับมาในคืนยี่เป็งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เสียงเพลงพื้นเมืองดังก้อง เด็กๆแต่งชุดประจำเผ่าเดินรำอยู่ท่ามกลางแสงเทียน กลิ่นธูปผสมกับกลิ่นดอกไม้จากกระทง ลอยอบอวลไปทั่วบรรยากาศ แต่สำหรับยายคำ มันคือกลิ่นแห่งความคิดถึง กลิ่นของคำสัญญาที่ไม่เคยถูกลืม ที่อีกฟากของงาน เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อวิทย์เดินถือกล้องถ่ายรูปเก่าๆเขาเป็นนักศึกษาศิลปะจากกรุงเทพ มาเก็บภาพเทศกาลเพื่อโปรเจกต์จบ เขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อเลนส์ของเขาซูมผ่านฝูงชน หยุดอยู่ที่ใบหน้าของหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งเงียบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความหวังในแววตานั้นทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ เขากดชัตเตอร์โดยไม่รู้ตัว แต่ขณะที่เขามองภาพในหน้าจอ เขารู้สึกว่าภาพนั้น คุ้นตาอย่างประหลาด คืนผ่านไปอย่างช้าๆวิทย์เดินไปใกล้หญิงชราคนนั้น ถามอย่างสุภาพว่า คุณยายครับผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ ยายคำเงยหน้าขึ้น ยิ้มให้ด้วยความเมตตา แน่นอนเจ้าหนุ่มน้อยคนหนุ่มสมัยนี้ยังสนใจนั่งกับคนแก่แบบยายอีกหรือ วิทย์หัวเราะเบาๆแต่มือยังถือกล้องไว้แน่น ผมรู้สึกเหมือนเคยเจอคุณยายที่ไหนมาก่อน คำพูดนั้นทำให้สายตายายคำนิ่งไป ก่อนที่เธอจะเอื้อมมือสั่นๆหยิบโคมลอยที่เขียนชื่อภาษาไทยแบบโบราณขึ้นมา ชื่อที่ทำให้วิทย์ถึงกับนิ่ง วิทยานั่นชื่อพ่อของผมนี่ครับ ยายคำสะดุ้ง ดวงตาเริ่มมีน้ำตาไหล มือเธอสั่นจนแทบถือโคมไม่อยู่ เสียงประทัดดังขึ้นเบื้องหลัง ผู้คนเฮฮากับแสงสีและการเฉลิมฉลอง แต่ตรงริมแม่น้ำ มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นไม่เป็นจังหวะ วิทย์รีบเปิดกระเป๋า หยิบภาพเก่าๆที่เขาติดตัวมาตลอด ภาพชายหนุ่มยิ้มอยู่เคียงข้างหญิงสาวในชุดพื้นเมือง นี่คุณยายรู้จักผู้หญิงในภาพนี้ไหมครับ ยายคำมองภาพนั้นนาน มือแตะเบาๆที่ภาพราวกับสัมผัสได้ถึงอดีต และเธอก็พูดด้วยเสียงสั่น รู้สิจ๊ะ เสียงของยายคำเบาราวกระซิบ นั่นคือตัวฉันเองเมื่อสมัยยังสาว แสงโคมลอยดวงสุดท้ายลอยผ่านหัวพวกเขา ชั่วขณะนั้นวิทย์รู้สึกว่าทุกเสียงรอบตัวเงียบลง มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเสียงหัวใจที่เต้นรัวในอก แล้วผู้ชายข้างๆล่ะครับ เขาถามทั้งที่มือยังจับภาพแน่น แม้จะรู้คำตอบในใจอยู่แล้ว ยายคำมองเขา ดวงตาที่เคยเศร้ากลับเปล่งประกายแปลกประหลาด เขาคือพ่อของเธอคนที่สัญญากับยายว่าจะกลับมาในคืนยี่เป็ง วิทย์นิ่งไป หัวใจปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่เขาไม่เคยพูดถึงอะไรเลยไม่เคยบอกผมเรื่องนี้ เพราะเขาคงอยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตตามทางของตัวเอง ยายคำพูดอย่างอ่อนโยน แต่ยายเชื่อเสมอว่าวันหนึ่งโชคชะตาจะพาใครสักคนกลับมาและเธอมาในวันนี้ เสียงประกาศบนเวทีบอกว่าอีกไม่กี่นาที พิธีลอยโคมใหญ่จะเริ่มขึ้น เป็นช่วงที่ผู้คนร่วมกันอธิษฐานและปล่อยโคมขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งงาน วิทย์มองไปบนฟ้า แสงดาวเริ่มส่อง ลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้และธูปมาแตะจมูก คุณยายเขาเอ่ยเสียงเบา คืนนี้ผมจะลอยโคมกับคุณยาย ยายคำพยักหน้า น้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัว เป็นน้ำตาที่เก็บงำไว้หลายสิบปี เพียงเพื่อคืนนี้ เมื่อโคมลอยของพวกเขาถูกจุดไฟ ทั้งคู่จับมันไว้ด้วยกัน ชั่วขณะนั้น เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ขอให้ความรักที่รอคอยได้รับคำตอบเสียที ยายคำกระซิบเบาๆขณะที่โคมลอยลอยขึ้นไปช้าๆสายลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่านมา โคมลอยดวงนั้นหมุนเล็กน้อยก่อนจะพุ่งขึ้นสูงกว่าโคมอื่นใด ราวกับคำอธิษฐานได้รับรู้โดยท้องฟ้า แต่ในเงามืดของฝูงชนที่ยืนมองพิธีอยู่ห่างๆชายชราคนหนึ่งในชุดเรียบๆยืนเงียบมองไปยังโคมลอยคู่นั้น มือเขากำจดหมายฉบับเก่าแน่นจนยับยุยี่ จดหมายที่เขาไม่เคยกล้าส่ง ข้อความที่เขาไม่เคยกล้าพูด เขาหันหลัง เดินฝ่าฝูงชนออกไปช้าๆทิ้งเพียงเงาและความเงียบไว้เบื้องหลัง แสงไฟจากโคมลอยสะท้อนเงาของชายชราไว้บนพื้นดินชื้น ฝีเท้าเขาช้าและมั่นคง แต่ดวงตาเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เคยถูกพูด ความทรงจำที่ฝังแน่น ความเสียใจที่ลึกจนไม่มีถ้อยคำใดอธิบายได้ เขาเดินผ่านซุ้มขายของเล่นไม้ ผ่านเด็กๆที่หัวเราะร่าในชุดชาวเขา ผ่านเสียงหัวเราะของครอบครัวที่จับมือกันลอยโคม เสียงเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่เขาเคยหวังจะมี กับเธอ ในมือที่กำจดหมายนั้น ข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆบางตัวหนังสือจางหายเพราะน้ำตาในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เขาอ่านมันซ้ำในใจ คำ ฉันขอโทษที่จากไปโดยไม่อธิบาย ชีวิตพาให้ฉันต้องเลือกทางที่ไม่เคยอยากเลือก แต่ในทุกคืนยี่เป็ง ฉันยังคิดถึงเธอ ยังเฝ้าหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกัน แม้เพียงแค่แววตา ฉันจะเฝ้ารอ วิทยา เขาหยุดเดิน ตรงศาลาริมน้ำที่ไม่มีใคร มองไปยังฟากฟ้าที่โคมลอยสว่างวาบ โคมดวงหนึ่งลอยสูงกว่าทุกดวง เขายิ้มบางๆแล้วน้ำตาก็ไหลช้าๆลงตามร่องแก้มที่เต็มไปด้วยรอยเวลา เสียงเพลงพื้นเมืองเริ่มจาง แทนที่ด้วยเสียงเครื่องดนตรีล้านนาโบราณ ลอยมากับลม เหมือนเสียงอดีตที่ยังไม่จางหาย ที่ริมแม่น้ำ ยายคำยังคงมองฟ้า ริมฝีปากขยับเบาๆถ้าเธออยู่ตรงนั้นก็รู้ไว้นะ ฉันยังรออยู่ตรงนี้ วิทย์นั่งเงียบอยู่ข้างเธอ มือยังถือกล้อง เขาไม่พูดอะไร แต่ในใจมีบางอย่างขยับ บางอย่างที่ลึก เก่า และเริ่มตื่นขึ้น แสงจากโคมลอยสะท้อนในดวงตาเขา ขณะที่เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายจากด้านหลังเบาๆ คำ ยายคำชะงัก หันช้าๆลมหายใจสะดุดในอกเธอ เสียงนั้น เสียงที่เธอไม่เคยลืมตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา ยายคำหันไป ดวงตาเบิกกว้าง ร่างสูงโปร่งของชายชรายืนอยู่ในเงาไม้ ผมหงอกขาวเต็มศีรษะ แต่แววตานั้นยังเป็นแววตาเดิม แววตาที่เธอจำได้แม่นยำราวกับเป็นเมื่อวาน วิทยา เสียงของเธอเบาหวิว เหมือนลมหายใจที่กลั้นไว้ตลอดหลายสิบปี ในวินาทีนั้น เสียงรอบข้างหายไป แม้แต่เสียงลมหรือเสียงผู้คนก็กลายเป็นเพียงฉากหลังที่เงียบงัน ชายชราเดินเข้าใกล้ ก้าวช้าๆเหมือนกลัวว่าความจริงจะพังทลาย เหมือนฝันที่ไม่กล้าเข้าใกล้เกินไป ฉันขอโทษ เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา น้ำเสียงที่แบกทั้งความเสียใจและความรักที่ไม่เคยจาง ยายคำไม่พูดอะไร เพียงยืนมองเขา มือเธอสั่น แต่น้ำตาในดวงตากลับหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกหยุดไว้ในขณะนั้น ฉันพยายามกลับมาหลายครั้ง วิทยากับจดหมายในมือ แต่ทุกครั้งฉันก็ไม่มีความกล้า เพราะฉันไม่รู้ว่าเธอยังรออยู่ไหม ฉันรอ คำพูดสั้นๆของยายคำดังชัดเจน น้ำเสียงมั่นคงจนแม้แต่สายลมยังหยุดฟัง ฉันรอทุกคืนยี่เป็ง รอจนโคมลอยทุกดวงลอยไปหมด แต่หัวใจฉันไม่เคยหยุดเชื่อว่าสักวันเธอจะมา มือทั้งสองยื่นหา นิ้วแตะเบาๆเหมือนกลัวอีกฝ่ายจะหายไป ชั่วขณะที่ปลายนิ้วสัมผัส มันเหมือนคำสัญญาที่ไม่เคยได้พูด แต่ยังคงอยู่ในสายเลือด วิทย์ยืนมองทั้งสองจากด้านหลัง เขาไม่กล้าพูด เพียงยกกล้องขึ้นช้าๆ กดบันทึกภาพนั้นไว้ ภาพที่ไม่ได้สวยเพราะแสง ไม่ได้ลงตัวเพราะองค์ประกอบ แต่มันคือภาพของหัวใจสองดวง ที่ยังเต้นเพื่อกันและกัน แม้จะผ่านเวลา ยี่สิบ ปี เสียงกลองดังขึ้นจากเวทีอีกครั้ง ผู้คนเริ่มเตรียมตัวสำหรับการลอยกระทง แสงเทียนถูกจุดทั่วแม่น้ำ ลอกกับผิวน้ำระยิบระยับ ชายชราและยายคำเดินเคียงกันไปยังขอบน้ำ ในมือทั้งสองมีกระทงใบเล็กๆทำจากใบตอง ประดับด้วยดอกดาวเรือง และเทียนเล่มเดียว วิทย์เดินตาม หัวใจยังเต้นแรงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ขณะที่เขากำลังจะถามบางอย่าง ยายคำก็หันมามองเขา หลานชายเธอชื่ออะไรนะ วิทย์ครับ เธอยิ้ม รอยยิ้มอบอุ่นและลึกซึ้ง เธอหันไปมองชายชราอีกครั้ง เห็นไหมแม้แต่ชื่อเขาก็ยังเป็นชื่อของเธอ ชายชราเงียบ ก่อนจะก้มมองวิทย์ ในดวงตานั้นมีบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย ไม่ใช่แค่ความตกใจ แต่เป็นคำถามที่เขาไม่กล้าเอ่ย ชายชรามองวิทย์นิ่ง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ดวงตานั้นเริ่มไหววูบ เหมือนคลื่นในใจที่ไม่สามารถสงบได้ เธอว่าพ่อของเธอชื่ออะไรนะ เสียงเขาแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่แม้แต่ลมหายใจก็หนักขึ้น วิทยาวิทยาอินทชัยครับ คำตอบนั้นตกลงอย่างแรง เหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางใจเขา มือชายชราอ่อนลง จดหมายในมือหล่นลงกับพื้น ริมตลิ่งที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง เขาเงยหน้าช้าๆ มองยายคำ มองวิทย์ น้ำตาเริ่มไหลออกมาช้าๆ ไม่ใช่น้ำตาของความเศร้า แต่เป็นน้ำตาของความจริงที่กระแทกเข้าหัวใจ ฉันเป็นพ่อของพ่อเธอ เสียงเขาสั่น ราวกับคำพูดแต่ละคำถูกกลั่นจากทั้งชีวิต วิทย์ชะงัก หัวใจหยุดเต้น อะไรนะครับ ยายคำเองถึงกับต้องพิงร่างกับวิทย์ เธอจ้องชายชราแน่น วิทยาลูกของเรานะเหรอ ชายชราพยักหน้า หลังจากที่ฉันจากไปฉันไม่เคยรู้ว่าเธอท้อง ฉันไม่เคยรู้ว่าเรามีลูก เสียงเขาแทบไม่เป็นเสียง แต่ทุกรอยสั่นสะเทือนลึกถึงหัวใจ เขาโตมาโดยไม่มีฉัน แต่พระเจ้าคงอยากให้ฉันได้เจอหลานชายของฉัน ในค่ำคืนยี่เป็ง ในวันที่ฉันกล้ากลับมา วิทย์ยืนเงียบ มือกำกล้องแน่น ภาพตรงหน้าเหมือนหนังที่ไม่มีใครเขียนบท แต่ทุกวินาทีคือเรื่องจริง ลมพัดแรงอีกครั้ง เทียนในกระทงสั่นไหว แต่มิได้ดับ ยายคำหลับตาแน่น น้ำตาไหลเงียบๆ ริมฝีปากเธอขยับเหมือนภาวนา ไม่ใช่ขอพรอีกต่อไป แต่เป็นการขอบคุณ พ่อของผม วิทย์เอ่ยช้าๆเขาเสียไปแล้วครับเมื่อผมอายุสิบสาม แต่เขาพูดถึงแม่คนหนึ่งในเชียงราย คนที่เขาไม่เคยกลับไปหา ชายชราทรุดตัวนั่ง สองมือปิดหน้า เสียงสะอื้นของเขาถูกกลบด้วยเสียงพลุแห่งเทศกาล ผู้คนกำลังเฉลิมฉลอง ขณะที่ครอบครัวหนึ่ง เพิ่งถูกคืนกลับมาจากเงามืดของอดีต วิทย์นั่งลงข้างๆมือแตะบ่าชายชราเบาๆและที่ริมแม่น้ำในคืนนั้น ภายใต้แสงโคมลอยนับพันดวง คำถามเดียวที่ยังไม่มีใครกล้าถาม แต่ทุกคนต่างรู้คำตอบในใจ ว่าโชคชะตา มันไม่ได้พาเรามาช้า แต่มาในวันที่หัวใจพร้อมจะรับมันอีกครั้ง แสงเทียนในกระทงยังคงส่องแสงไหวอยู่กลางสายน้ำ สายน้ำนิ่งราวกับตั้งใจฟังบทสนทนาที่ไม่มีเสียง บทสนทนาของดวงตา ของความจริง และของหัวใจ ชายชรายังคงนั่งเงียบ มือวางทับบนอก เหมือนจะกดความรู้สึกบางอย่างไม่ให้ปะตุ เขาหันไปมองยายคำ ดวงตาที่เคยไหววูบของเขา ตอนนี้กลับนิ่งลึก คำฉันไม่มีสิทธิ์ขอให้อภัย แต่ถ้าเธอจะให้ฉันอยู่ตรงนี้ ในฐานะพ่อของลูกเรา หรือแค่ในฐานะคนแก่คนหนึ่งที่อยากใช้เวลาที่เหลือเงียบๆข้างเธอ เขากลืนน้ำลาย เสียงสั่น ฉันก็ยินดี ยายคำไม่ได้ตอบทันที เธอเพียงยกกระทงขึ้น แล้วค่อยๆวางมันลงบนน้ำ ปล่อยให้ไหลไปกับกระแสน้ำ เทียนยังคงส่องแสง เหมือนหัวใจที่ไม่เคยดับ จากนั้นเธอก็หันกลับมามองเขา ยิ้มบางๆไม่มีใครย้อนอดีตได้หรอก แต่บางครั้ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อเรากล้าย้อนกลับไปเดินบนทางเดิม คำพูดนั้นทำให้ชายชราเงยหน้าขึ้น เขามองเธอเหมือนเด็กชายที่เพิ่งได้เจอแสงอาทิตย์ครั้งแรกในชีวิต น้ำตาไหลซึมออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันอุ่น วิทย์ลุกขึ้นยืน มองดูทั้งสองคน ราวกับกำลังดูฉากสำคัญของภาพยนตร์ชีวิต เขารู้แล้วว่า โปรเจกต์จบของเขา จะไม่ใช่แค่เรื่องราวของเทศกาลยี่เป็ง แต่จะเป็นเรื่องของหัวใจที่รอ ความรักที่ไม่สิ้นสุด ในขณะที่ผู้คนรอบข้างเริ่มลอยกระทง เสียงเพลงพื้นเมืองดังกระหึ่ม เสียงนักร้องหญิงบนเวทีร้องเพลงล้านนาเก่าแก่ เนื้อเพลงพูดถึงการรอ การภาวนา และการกลับมา ลมเย็นพัดผ่านมาอีกครั้ง สายลมที่หอบกลิ่นหอมของดอกไม้ กลิ่นของอดีต และคำถามใหม่ที่ลอยอยู่ในอากาศ ถ้าพ่อของผมยังอยู่ วิทย์พูดเบาๆขณะมองดาวบนฟ้า เขาจะยิ้มไหมครับที่คืนนี้เรากลับมาเจอกัน ชายชราหันมามอง ก่อนจะพยักหน้าช้าๆเขากำลังยิ้มอยู่ ตรงนั้นบนฟ้า ข้างโคมลอยดวงนั้น วิทย์เงยหน้ามองตาม โคมลอยดวงหนึ่งลอยโดดเด่น แสงมันแตกต่างจากดวงอื่น เหมือนมันรู้ว่า ใครบางคนกำลังเฝ้าดูจากเบื้องบน แล้วจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของวิทย์ก็ดังขึ้น เบอร์ที่ไม่มีชื่อ ไม่มีข้อมูล แต่เสียงที่พูดออกมาทำให้หัวใจเขาชะงัก สวัสดีครับ คุณคือคนที่ถือกล้องถ่ายภาพยายคำอยู่ใช่ไหม วิทย์ขมวดคิ้ว ครับคุณเป็นใคร ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงต่ำและช้า ผมคิดว่าเราอาจมีเรื่องเดียวกันที่ต้องรู้ วิทย์นิ่งงัน เสียงปลายสายแผ่วเบาราวกับมาจากโลกอีกฝั่ง สายลมรอบตัวก็เหมือนจะหยุดพัด แม้เสียงเทศกาลจะยังดังอยู่เบื้องหลัง แต่มันกลายเป็นเพียงเสียงไกลที่ไม่มีตัวตน คุณเป็นใครครับ วิทย์ถามอีกครั้งน้ำเสียงระแวงเจือความสับสน ปลายสายเงียบไป ก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ผมชื่ออดิศักดิ์ ผมอยู่ที่กรุงเทพทำงานเก็บข้อมูลทะเบียนประชากรเก่า เมื่อเดือนที่แล้วผมพบเอกสารเก่าๆฉบับหนึ่ง เอกสารที่ระบุชื่อของเด็กชายที่หายตัวไปจากสถานเลี้ยงเด็กในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชื่อของเขาคือวิทย์ อินทชัย วิทย์รู้สึกเหมือนร่างถูกแช่แข็ง นั่นคือชื่อของผม เขากระซิบเบาๆ ชายชราและยายคำหันมามองทันที สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ยายคำก้าวเข้ามาใกล้ ว่าไงนะ หายไปจากสถานเลี้ยงเด็ก ปลายสายพูดต่อ ชื่อพ่อแม่ในเอกสารเว้นว่างไว้ แต่มีลายมือเขียนกำกับไว้ว่า มอบให้ครอบครัวบุญธรรมเพราะสถานการณ์ไม่อำนวย ห้ามติดต่อญาติเดิม วิทย์เริ่มหายใจถี่ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาทีละภาพ ภาพของบ้านเก่าที่เขาจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นยังไง ภาพของมือผู้หญิงคนหนึ่งที่จับเขาแน่นในฝัน ภาพของเสียงร้องไห้ในคืนฝนตก ปลายสายพูดต่อด้วยเสียงจริงจังขึ้น คุณวิทย์ เราคิดว่าคุณอาจไม่ได้โตมากับพ่อแท้ๆของคุณ แต่บางอย่างในสายเลือดของคุณ อาจจะโยงคุณกลับมาที่คนในคืนนี้ โยงคุณมาที่เชียงราย วิทย์เงียบ มือสั่นเล็กน้อย เขาหันไปมองชายชรา จากนั้นมองยายคำ ทั้งคู่จ้องกลับด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าพูด แล้วแล้วตอนนี้คุณต้องการอะไรจากผม วิทย์ถามเสียงแผ่ว ปลายสายตอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจากคุณ แต่สิ่งที่คุณควรจะรู้ ชายคนหนึ่งเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสามวันก่อน เขาทิ้งจดหมายไว้ถึงลูกชายที่ไม่เคยเจอ เขาระบุชื่อเดียวกับคุณ หัวใจวิทย์เต้นรัว ในหูมีแต่เสียงว่างเปล่า ปลายสายพูดช้าๆคุณอยากรู้ไหมว่าเขาคือใคร วิทย์ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ทันที เพียงพยักหน้าเบาๆ ถึงแม้ปลายสายจะมองไม่เห็น และในขณะที่ชายชราและยายคำยืนเงียบอยู่ข้างเขา โคมลอยอีกดวงหนึ่ง ลอยผ่านหัวพวกเขาขึ้นสู่ฟ้า ลอยสูงกว่าทุกดวงที่ลอยมาก่อนหน้านี้ เหมือนกำลังนำพาความลับหนึ่ง ที่เก็บซ่อนมานานแสนนาน กลับสู่แสงของดวงจันทร์ที่รอคอยจะเปิดเผยมันตลอดมา เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เขาชื่อนายประเวศอินทชัย เป็นพี่ชายของวิทยาพ่อของคุณ หัวใจของวิทย์เหมือนถูกกดลงแน่น ประโยคสั้นๆ นั้น เชื่อมทุกปมของเรื่องราวที่เขาไม่เคยเข้าใจ ชายชราข้างเขาชะงัก ดวงตาสั่นไหว ริมฝีปากพึมพำชื่อเดิมซ้ำๆ ประเวศน้องชายฉัน ยายคำหันไปมองเขา จับแขนไว้แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะล้มลง วิทยา ชายชราหันไปมองหลาน เสียงแหบพร่าจากก้อนสะอื้นที่ยังไม่ปล่อย นั่นหมายความว่าลูกของประเวศก็คือหลานของฉันอีกคน วิทย์เงยหน้ามองทั้งสองคนในหัวเต็มไปด้วยความจริง ความบังเอิญ และโชคชะตาที่เหมือนถูกวาดไว้ล่วงหน้า เขาหายใจเข้าลึก ก่อนจะพูดกับปลายสายว่า ขอบคุณครับสำหรับทุกอย่าง เสียงตัดสายเงียบหายไป เหลือเพียงความสงบของคืนยี่เป็งที่เริ่มบางเบา ผู้คนเริ่มทยอยกลับ แม่น้ำเริ่มเงียบลง โคมลอยดวงสุดท้ายหายลับไปในความมืดของท้องฟ้า วิทย์นั่งลงข้างศาลาริมน้ำ ชายชรานั่งข้างหนึ่ง ยายคำนั่งอีกข้าง ไม่มีคำพูดใด ไม่มีใครถามอะไรอีก แค่เงียบ และนั่งอยู่ด้วยกัน เงียบอย่างคนที่เข้าใจว่า บางความรักไม่ต้องการคำอธิบาย บางการจากลาไม่จำเป็นต้องมีคำอำลา และบางการกลับมา ก็เพียงพอแล้ว แสงเทียนในกระทงยังลอยไป เหมือนหัวใจที่ไหลตามกระแสน้ำ จากคนหนึ่ง ถึงอีกคน จากอดีต สู่ปัจจุบันที่กลับมารวมกันอย่างเงียบงาม ค่ำคืนนั้นจบลง แต่เรื่องราวของมันจะไม่เคยหายไปจากหัวใจใครเลย เพราะในคืนที่โคมลอยขึ้นฟ้า ความหวังความรักและสายใยครอบครัว ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในแสงของดวงดาว